Take a look. This is what the world looked like hundreds of millions of years ago. There's just one big continent. And do you know what this is? The moon. I'll show you the real thing soon. I promise.
เราจะเห็นว่าฉากนี้เราเคยดูกันไปแล้วนะฮะฉากนี้ ทุกครั้งที่เราออกจากห้องพักเราจะ เห็นบ่อยมาก
The whole wide world will be yours to explore. You'll be able to go wherever you want. Even the moon.
ดูเหมือนว่า ผมอะ เอา mission ไปส่งผิดที่หรือเปล่า ทำไมผมไม่กลับไปส่งที่แลบของอันนี้วะ ผมพยายามคิดดูว่าผมทำอะไรผิดพลาดไปกับ mission ตรงนี้นะ ผมว่าผมยังคงต้องกลับไปเอาของหรือเปล่า ไม่มั่นใจ แต่เราไปเอาของมาส่งแล้วนี่นา ทำไม ยังไม่ได้วะ นี่ไง มันไม่มีของนะฮะเนี่ย เจ้าช่วยกล้วยตาก อย่าบอกนะว่าต้องไปหาของเพิ่ม หาของใหม่อะไรเงี้ยเหรอ แบบนี้จะงานเข้าไหมเนี่ย ไปที่ ล็อกเกอร์ private แล้วกัน เอาของเก็บไปบ้าง นะฮะ ล็อกเกอร์ private อะไรที่ไม่จำเป็นก็เก็บไปก่อน ก่อนที่มันจะพังหมดเอางี้ดีกว่า เวลาเราไปที่อื่น ถ้าเจอล็อกเกอร์เนี่ยเราก็สามารถหยิบของเรามาใช้ได้นะฮะ โอเค ของเราน้อยลงแล้ว เราไปได้ง่ายขึ้นนะครับ ดูเหมือนว่าผมจะต้องกลับไปหาเอาของ กลับไปเอาของที่ตรงนี้ใหม่นะ น่าจะใช่ว่ะ แล้วก็เอากลับมาที่นี่เหรอ เดี๋ยวไปที่แลบมาม่าก่อนแล้วกัน ขอไปดูแลบมาม่าก่อน
Beginning scan. Have a pleasant journey.
แต่ว่าในแผนที่มันไม่มีอะไรเลยนะ
Have a pleasant journey.
ตอนนี้ช้ามาก เราต้องกลับมายังแลบของมาม่านะฮะ
Weapons restrictions lifted.
คือผมไม่รู้ว่า เราจะเจออุปกรณ์อะไรไหม แต่ฝนมาแน่ๆ นั่นไง
This bike is so cool. It should be on Ride, but it only is.
ที่มา แน่ๆนะคือฝน รีบไป โอ้โห รถคันนี้เป็นรถรุ่นใหม่นะฮะ แบตเตอรี่เยอะกว่าเดิมด้วย เข้าไปได้ไหมอะ โอ้ น่าจะไม่ได้ว่ะ ติดว่ะ อ้อมไปข้างหลังได้ป่ะวะ เป็นรถ level up ซึ่งของเยอะกว่าเดิมนะฮะ ตรงไหนเนี่ยแลบมาม่า โอ้โห ไปยากนะเนี่ย มาม่าแลบ พอดีเรารับ mission จากตรงนี้ไปนะครับ เดี๋ยวผมลองมา เอารถเขาไม่ได้เหรอ ลองเอา mission มาส่งดิ ได้ไหม ไม่ได้ว่ะ แสดงว่าต้องกลับไปเอาคอลเลกชันตรงนู้นนะครับ ดีมากชีวิต เอาออกมาก่อน สรุปแล้วดูเหมือนผมต้องกลับไปเอาไอ้นี่ใหม่ว่ะ กลับไปเอาของใหม่นะฮะ ไม่เป็นไร ยินดี ไปเอาของใหม่ จำเป็นครับผม ถ้าไม่ไปเอาตอนนี้นี่ก็แย่แล้ว เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ ผมมีสลิงป่าวะแป๊บนึง
Okay.
อาจจะต้องใช้สลิง ไม่มีสลิง เฮ้ย ไม่ใช่ บ้าเอ้ย ยังไม่ใช้อันนี้ ไม่หมายถึงสลิง
This should be on an episode of Ride with Norman Reedus.
เดี๋ยวรอบนี้ผมจะใช้วิธีการหย่อนตัว ลงไปนะครับ
Fuck yeah.
มันน่าจะหย่อนตัวลงไปได้นะ แป๊บนึง เราครับ ไม่ได้อ๋อก็ได้ว่ะ เอาไปสัก2อันติดไป บันไดด้วยดีกว่าบันไดสัก1อัน ดีมาก ต้องใช้ครับ โอเค confirm คือผมจะไม่เดินอ้อมไปแล้ว ตอนแรกเดินอ้อมไปแล้วมันเสียเวลามาก ไปงี้ดีกว่า เฮ้ย นี่อะไรวะ ที่ชาร์จแบตเหรอ ดีมาก generator ชาร์จแบต นี่เอารถมาด้วยนะเนี่ย <laughs> รถ
Fucking cool right now.
โอ้ยสุดยอด
Like Ride with Norman Reedus is happening right now.
เฮ้ยเฮ้ยตรงนี้มีที่หลบฝนดีเลย เอารถมาจอดหลบไว้ก่อน ดูเพลง ทุกอย่างรีสโตร์กลับมาหมดเลย โอเคฝนหาย มันน่าจะลงไปได้นะตรงเนี้ย เฮ้ย balance เฮ้ยนั่นมีเชือกปะน่ะ
Steady.
อุ้ยบันไดเชือกเต็มเลย แสดงว่าแถวนี้น่าจะลงได้ ตรงนี้เหมือนจะมีเชือกนะครับผมขอไปเชือกก่อนนั้น นี่ไง ไป ลูดลงไป สุดท้ายก็ใช้เชือกลงไต่ลงมาได้นะครับไม่น่าอ้อมเลย เป็นบทเรียนเว้ย ฝนไม่มีละ
Okay, just a bit further now.
ถึงข้างล่างไหมถึงอยู่ โอเคนะ อุ้ยอีกชั้นหนึ่งเหรอ นี่ไงเราเตรียมเชือกมาแล้วเดี๋ยวเราเชือกหย่อนลงไปชั้นหนึ่ง แป๊บนึง ตรงนี้น่าจะหย่อนลงไปได้ฮะ อุ้ยแซมตก ปัดโธ่เอ้ย เหล็กร้องเลย บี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  โอเคลูกไม่เอาลูกไม่เอาเนาะ กล่อมบีบีหน่อย โอเคโอ เค
It's okay.
โอ เค
It's all right.
โอเคโอเคโอ้โอ้ ต้องโอบีบีด้วยนะเนี่ยเขย่าแม่ง โอเค happy ฮะ พอเลิก
Someone's happy.
เก็บทุกอย่างขึ้นเหมือนเดิม โอเค ขากลับเนี่ยดีปัญหาเลยแหละ ขากลับเนี่ยปัญหาเลยแหละ เพราะว่าตกลงมา ไม่น่าพลาดตกเลยอ่ะ อ๋อตรงนู้นไต่กลับไปได้มั้งตรงนู้นน่ะ น่าได้ฮะ นี่ไง1ชิ้น น่าจะเป็นอันที่เราทำตกไว้แน่เลยว่ะ ได้แล้ว อ๋อครบแล้วเหรอ มาเอาชิ้นเดียว <laughs> ครบแล้วครับ กลับมาเอาชิ้นเดียว ประเด็นคือทางขึ้นนี่แหละ ต้องเลาะไป กลับไปที่ไหนวะ กลับมาที่นี่นะฮะ โอ้โห เอาบันไดพาดขึ้นไปได้ไหมวะ เออลองดูลองดู น่าจะได้เดี๋ยวก่อน ผมขอลองหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวเอาบันไดพาดไป พาดตรงนี้แหละ โอเค คือสูงเท่าที่สูงได้แล้วตอนนี้ บันได บันไดมา เออ ก็แค่นั้นแหละ ปะโทดีแล้วแต่ไม่ต้องอ้อม เดี๋ยวระวังนะเหมือนของจะตกเลย ขึ้นได้ไหมขึ้นได้ยัง โอเคไปเฮ้ยอย่าแซม โอเค เอาล่ะ หาหินดีๆแล้วค่อยปีน โอเคแล้วเชือกเมื่อกี้ล่ะ นู่นอยู่ตรงนู้นเลยฮะ อ้าวชี้หายแล้วอะไรเนี่ย มาเอาเชือก ตรงนี้ไง โอ้ย ทุลักทุเลว่ะ จะไม่กลับมาอีกแล้วตรงเนี้ย บอกเลย ปีนขึ้น กลับขึ้นไป โอเค ดูการปีนของแซมฮะ แม่งไม่มีความเป็นมืออาชีพเลย ไป ทุลักทุเลนิดนึง นิดเดียวแซม ใกล้แล้ว เอาละ มาแล้วครับ โอเคเลิกพอ โอ้ย ไป โอ้ สุดยอด ในสุดเราก็ทำได้ กว่าจะผ่าน mission นี้แทบตาย เอ้ย เอียง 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 วิ่งต่อไปแซมอย่ายอมแพ้ ฝนมาอีกแล้ว เข้าเขตฝน โอเค
Huh. Footpath.
กลับมาฟังเพลง โอเคฮะ เดี๋ยวกลับมาของไปส่ง โอเค คือบอกว่าจำทางได้แล้วไง ตอนเนี้ย คือไปจนจะจำทางได้อะ ไปเลย สปีด โอ้โห สุดยอด อย่างไว อย่าเจอผีนะ นั่นไง ผีจ้า ไม่ยอมครับ รีบเพ่น ผียังไงก็ตามไม่ทันหรอก รถเร็วขนาดนี้ โอ้ย ยกล้อมาเลย
Beginning scan. Scanning Bridges ID.
ถึงแล้วจ้า
Verifying ID. Welcome to South Knot City. Proceed to distribution center.
เอาของมาให้อีกชิ้นหนึ่ง เกือบจะไม่ได้มาจนได้อะ แล้วเดี๋ยวเราก็ fast travel ไปฝั่ง โน้น
Decontaminating suit. All clear. Welcome, Sam Porter Bridges.
ดีมาก ครบแล้ว ดีมาก confirm <laughs> สำเร็จ
A delivery? Great. Always happy to get one, let me tell you. Whoa, it's like fresh from the printer or something.
รถ ได้รถใหม่เหรอ รถอะไรวะ เฮ้ย ปืนใหม่ก็มา
Sam, with the help of the chiral network.
อ๋อเป็น handgun ที่พัฒนาขึ้นกว่าเดิม
As a matter of fact, we've already made one breakthrough that can be applied to our weapons programs. Hematic rounds, anti-BT ammunition that utilizes the unique properties of your own blood. However, it's important to remember that with each shot fired, you'll be expending a small quantity of your own blood. And depending on the situation, you may be better off switching back to conventional ammo. Further details can be found in the list of equipment available for fabrication.
โอ้โหได้ทรัพยากรขนาดนี้เลยเหรอ เหมือนเลเวลมันเพิ่มขึ้นนะฮะ สุดยอด ดีนะที่เราทำ mission นี้ เฮ้ยขี่ได้เหรอวะ นี่เราได้หลายอย่างเนี่ย
Come see us whenever you like, Sam. We're always happy to make time for a hero.
Good work. New order available. Please access delivery terminal for further information.
เรียบร้อยฮะ เดี๋ยวต้องกลับมาที่นี่เลย กลับมารับออเดอร์ตรงนี้นะฮะ เข้าไปพักก่อนดีกว่าแซม เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับผม